สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะน้องอุ๋งอิ๋ง นางเห็นอีหยังอยู่เนาะผู้ใดผู้ใดพี่น้องตากล้องปาด
เดี่ยวนี่โอ้เดี่ยว
มีทั้งกล้องไลฟ์สดทั้งกล้องวิดีโอพี่น้อง
ฉากตรงฉาก
นั่น
อ้วนทำไมอ้วน มือขาวขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เป็นแม่ไพ่
แม่ของเล่นไม่อีกนั่น ของเล่นไม่พี่น้อง
อาปากเนี่ย
เอาพี่น้องเดี๋ยวย่างหามุมย่างหามุมไม่เห็นไหนชัดแจ้ง
เอาให้พี่เอกเก็บไว้ในท้อง
พอต่อเครื่องเขาให้ลูกแล้วล่ะ
ยำเลย
ยักเครื่องเหรอ อ๋อ
ไม่ก็อันนี้ไงกระเพาะมันย่อยสลายของอ่ะพี่เอกมันย่อยสลายเร็วกินเลยกิน ไม่หนูเสียสละให้พี่เอกนะพี่
พี่ก็เสียสละให้หนูเหมือนกัน
ไม่หนูเป็นผู้หญิงเป็นลูกผู้หญิงหนู
พี่ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ลูกผู้หญิงต้องเสียสละ
ลูกผู้หญิงแต่ว่าตกใจแล้วยังสิมีตัวเล็กๆ
เอาเข้ากระตรงต้นน้อยก็เพิ่นแม่ เพิ่นจะกิน
ไม่โอ้หนูตัวเล็กกระจิกนิก
อันตัวเล็กนี่ก็จะมี
ไม่พี่เอกเป็นผู้ชายพี่เอกไม่ใช่ผู้หญิงพี่เอกไม่เป็นพี่
จริงไหมพี่เอก จะต้องยอมรับ
เต็มง่ามขาอยู่จะไม่มีได้ยังไง
อุ้ย อะไร อะไรเต็มกับขา
คนอะไรเลี้ยงจิ
ไส้เลื่อนเหรอ
บอกก็ใช่ไหม
อะไรเกินนานี้ แต่ว่าคนอื่นอะไรกินก็ได้อะไรกินกินแทน
โอ้ย
ก็ได้
ปากเอ้ยหัวยังดุ
โอ้
ก็ใจเดี๋ยวนะ
เนี่ย ถ่ายคลิปแบบไหม
น้องโซเฟีย FC น้องโซเฟียฝากมาไลมาให้พี่อุ๋งอิ๋งแม่
น้องโซเฟีย
พ่อสุเทพจ้ะ
เทพซีไซ
เอากล่องว่าไป
ที่จะสิยิงแขวได้เนาะ
ค้างไว้ยิ้ม
อันนี้ไม่รู้เลย
ยิงแขวเอ๊ะ
กินเย็นหนึ่งซองแล้วก็ตอนเช้า
โอ้ย
โอ้กล้อง
เอาไหมเอาไหมกด
เอาไหมเดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลย แล้วพ่อถ่ายไหมมาพ่อถ่าย
เอาอันบางนี่คือใจ
เออโอเคโอเคโอเค
พ่อสรุปพ่อซื้อมาทำไม
นะ
ไอโฟนซื้อมาทำไม
ปังหมุดค่า
โอ้ยมาทำไม
มีแค่อย่างเดียวปังหมุด สอนหน่อย
ให้เขาก็แม็กเขาเป็น
หมานตะเวนมาเนี่ย
เอาไว้ปังหมุดอย่างเดียว
ยังไม่ได้คลิปเลย
ไอ
นี่คือเฝ้าซักแล้วตอนนี้ ไอ้มุดเลยล่ะน้อง
วิดีโอด้วย
มาพี่มอนถ่ายให้
คือได้เสือตัวหน่อยแท้
น่ารักว่ะไม่รู้ใจบ่ได้
เอาพอแม่แม่ FC มาขอถ่ายรูปเนาะค่ะพี่น้อง กำลังต้อนรับแขก
อุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 3
จบเลยไม่จบ
นี่ EP 3สิมาบอย EP 3
บ่มีจบไหนบ่มีจบไหน
รุ่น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 
3
อะไรหรือรุ่นเดียวเด้อ
เออ
อาละเล่นคนเดียว
อาลาเราเว้าคืออะไร
เออ เสียงเอ้ย
จบให้ไหมในเด้อ พี่มาบ่ได้ซื้อน้ำโม
มาดิเดี๋ยวขัดจบมาดิ
ใจกันนิดซีรีแล้วอ่ะ
ไป น้ำบ่อาบ อาบน้ำมันจะแม่ไม่อาบน้ำเข้าเครือข่ายกับพี่ปอมแปมเลย
โอ้ย
เออ
ก็ตอบว่าเออจะคน
เออ
ผมหยิกได้อุ้งยิง ผมหยิกได้
โอ้
มีแต่เห็บ
มีแต่เอฟอ่ะนะ
ทึ่งเท่าทึ่งบ่สดใสกะจักผู้ใด
อยากได้เป็นแฟนเออ หนาเหี่ยว
นายเหี่ยว
วันเฮ็ดบัวเขา
นายเหี่ยวอีนี้
อย่างนี้ ไหว
อันนี้ลองเพลงเลยนะ
เนี่ย FC อะเปิดฟังเปิดฟัง
น่ารัก ชอบนางเอกยังมีไหม
ใคร
สุดส้ม
แล้วคนที่แก่ๆล่ะใครที่แสดง MV ล่ะ
โอ้ยหัวค่ะหัวแน่แท้ หัวค่ะหัวแน่แท้อ๋อ
<laughs>
ไปด่าครับ ยินบอกว่ามายังแห้งเลย
พี่หมอนร้องเพลงพี่น้อง
มันเป่าซับแล้วล่ะเลย
วันนี้มาในลุคสบายสบายๆเท่ๆใส่กางเกงคาโก้กับเสื้อยืด นี่อย่างน้อยเป็นอย่างน้อยแบบนี้
ลาแล้ว ความลับแตกเลย
อัดเดียวอยู่คนเดียวเลย ก็มาทำงาน
โอ้ทางนั้นมันอีแม่มันเอียงกันเนาะ โดดถีบสองขาพี่น้องได้เพราะนั้น <laughs> เกิดเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นระหว่างท้ายทำเออนั่นเออโดดถีบสองขาเลย <laughs> เออหมอนวดบัดนี้พี่น้อง อือ โอ้แม่บาทนี่ท่ายากความ <chuckles>
ให้ลาเบิ่งเอา เอา พี่เอกลองทำเป็นแมน อย่าทำเหมือนผู้หญิงทำเป็นแมนเดิน
อย่าทำเหมือนผู้หญิง ให้เดินแมนๆมาสั่น
มันก็แมนสุดได้แค่นี้ว่ะ
<chuckles>
มันก็แมนสุดได้แค่นี้ว่ะทำเอวใส่เหรอ
แมนสุดได้แค่นี้
มันก็แมนได้แค่นี้
ไปไหนไปกินข้าวเหรอ
ไปกินข้าวไปไหมล่ะ
ไม่ไปหรอกไปไม่ได้
เรา เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวฮะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวหลายๆ เพราะว่าเขาน่าจะขายเยอะน่าจะอร่อย
ร้านอ้อยนะร้านอ้อยหนูดูไป ซับมาดู ปากเลย
เขินเขินนั่งนิ่งเลยเขินเลย
แบบสองนิ้วแบบสองนิ้ว
เก่งเลยเขินเขินพี่
ไหนเอ๋ทำไม่เป็นทำแบบนี้
คลิปนี้ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะคะ
เอ๊
นี่เช้าสองนิ้วเบื้องหน้าเพิ่นเขินเขิน
เมื่อมีเวลาเนาะนู่นน่ะพฤษภา
เอาพี่น้องรบกวนน้องสำนีก่อนนะคะคลิปนี้ฝากไว้สำนีก่อนสวัสดีค่ะ